ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน What If ซีซั่น สาม ตอนที่ ห้า โลกอีกไม่นานของจักรวาลแห่งหนึ่งกำลังจะล่มสลาย สงครามระหว่างฝ่ายพันธมิตร ซึ่งประกอบไปด้วยมนุษย์และเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ได้ต่อสู้กับสมาพันธ์เหล็ก เหล่าซูเปอร์ฮีโร่และเหล่ามนุษย์ก็ต่างต่อต้านและพยายามหลบซ่อนและหาทางต่อสู้กับพวกสมาพันธ์เหล็กให้ได้ หลังจากนั้นก็มีลิลีวิลเลียมแห่งไอรอนฮาร์ตเธอพยายามที่จะติดต่อขอซื้อเตาไมโครเวฟเก่าๆ เพื่อนำวัสดุที่พอใช้ได้เอาไปประกอบเป็นอาวุธเพื่อต่อต้านกับพวกสมาพันธ์เหล็ก แต่จนแล้วจนรอดลิลีก็ถูกหักหลัง เธอถูกขายให้กับพวกสมาพันธ์เหล็ก ลิลีสู้ตายด้วยอาวุธที่เธอประดิษฐ์ขึ้นมา พวกหุ่นเซนตินอยเข้าเล่นงานลิลี ลิลีได้ใช้ฝ่ามือเลเซอร์ยิงหุ่นเซนตินอยสวนกลับไป แต่บางตัวมันเป็นเพียงแค่ภาพจำแลง ตัวจริงตัวปลอมสลับร่างกันมั่วซั่วไปหมด เธอจับทางไม่ได้ จนกระทั่งลิลีได้บินหนีขึ้นมาบนยอดตึก เธอเสียหลักตกลงมากลิ้งลงกับพื้น พวกหุ่นเซนตินอยยืนเรียงกันเป็นขบวนแถวต้อนรับ ตอนนี้หัวหน้าของพวกมันได้มาถึงแล้ว เดอะวิชั่นในร่างที่แปลกตา เดอะวิชั่นในร่างสีขาวได้กระชากคอของลิลีขึ้นมา แต่ทว่าทันใดนั้นปืนใหญ่ก็ได้ยิงขึ้นมาช่วยลิลีให้รอดจากเงื้อมือของวิชั่น หญิงหนานแห่งชางซี วองแห่งด็อกเตอร์สเตรง โอโคเย่แห่งแบล็กแพนเทอร์ และวาคิลี่แห่งเดอะแร็กนาร็อกเธอได้มาช่วยลิลีเอาไว้ พวกเขาได้พาลิลีขึ้นเรือเหาะและรีบบินหนี ก่อนที่กองทัพของวิชั่นจะมาจัดการกับพวกเขา ย้อนความกลับไป ทำไมโลกในจักรวาลแห่งนี้ถึงย่อยยับและกำลังจะล่มสลาย ทุกอย่างจุดจบ มันเริ่มต้นจากเซเลสเทียลตัวหนึ่งที่ฝังตัวอยู่ในใจกลางของโลก การถือกำเนิดของเซเลสเทียลตัวนี้จึงทำให้โลกจึงแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ในจังหวะนั้นคอนตินเบกหรือว่ามิสเทอริโอจอมสร้างภาพลวงตาเขาได้ใช้กำลังเข้ายึด Stark Industry ของโทนี่ เบกได้ควบคุมระบบหุ่นเซนตินอยด์และครอบงำวิชั่น เบกต้องการครอบครองโลกนี้แบบเบ็ดเสร็จ ก่อนที่เบกจะลาโลกที่แตกสลายนี้ไปในไม่ช้า ต่อจากนั้นหนานหญิงก็พาลิลีล่องเรือมาเรื่อยๆ ข้าวของของผู้คนที่ตายลอยเคว้งคว้างกระจัดกระจาย ลิลีได้แต่เศร้าใจ และหนานหญิงก็พูดกับลิลีว่า เธอรู้ รู้ว่าลิลีกำลังสร้างอาวุธมหาปลัยที่จะใช้ต่อกรและจัดการกับเบกและกองทัพสมาพันธ์เหล็ก แต่ด้วยกำลังของลิลีเพียงคนเดียว ลิลีคงทำอะไรได้ช้า หนานหญิงก็เลยเสนอ หากลิลียอมมาเข้าพวกกับเธอ พวกของหนานหญิงก็พร้อมที่จะยอมมอบอุปกรณ์ที่สำคัญ ที่จำเป็นต่อการสร้างอาวุธมหาปลัยให้กับลิลีและเมื่อรีรียอมตบปากรับคำหนานหญิง หนานหญิงก็ได้พารีรีมายังฐานที่มั่นสุดท้ายของฝ่ายต่อต้าน ซึ่งมันก็คือซากเรือไททานิกที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศ เมื่อทุกคนเข้ามาที่นี่ ลิลีก็ได้เห็นกลุ่มต่อต้านที่ยังรอดชีวิต นั่งเหงาหงอยท้อแท้สิ้นหวัง ต่อจากนั้นหนานหญิงก็พาลิลีมายังห้องเก็บอุปกรณ์ที่จะใช้สร้างอุปกรณ์มหาปลัยลิลีดีใจมากเธอต้องสร้างอาวุธได้แน่ๆทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้นฝ่ายต่อต้านได้ออกไปสกัดกองทัพสมาพันธ์เหล็กที่บุกเข้ามา วองได้ถามลิลีว่าจะสร้างอาวุธมหาปลัยเสร็จต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ลิลีก็บอกว่าอย่างน้อยก็ต้องสิบสองชั่วโมง วองก็เลยบอกว่าฉันให้เธอแค่เจ็ดนาทีครึ่งเธอต้องสร้างอาวุธให้เสร็จไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็จบ ลิลีไม่มีทางเลือกเธอต้องสร้างอาวุธให้เสร็จให้ได้โดยมีวองวาคิลี่โอโคเย่และนานหญิงออกไปต่อสู้กับศัตรูที่บุกเข้ามาเพื่อยื้อเวลาให้กับลิลี วองเดร่ายเวทมนต์สร้างเกาะสีทองคุ้มกายให้กับทุกคนและทหารของฝ่ายต่อต้านก็ถูกสิ่งที่บุกเข้ามาจัดการจนตายเรียบหมดแล้วสิ่งที่บุกเข้ามาที่นี่มันก็คือวิชั่นในร่างสีขาวมันสามารถทะลุผ่านทุกอย่างได้แต่ถ้าว่ามันทะลุผ่านผนังอันหนึ่งไม่ได้เพราะว่าวองได้ร่ายเวทมนต์ป้องกันเอาไว้ต่อจากนั้นนานหญิงโอโคเย่วาคิลี่และวองก็ได้เข้าต่อสู้กับวิชั่น การต่อสู้นี้ทุกคนไม่สามารถต่อกรกับวิชั่นได้เลยทุกคนได้ถูกจัดการจนสลบเหมือด วิชั่นได้ทะลุผนังจนเข้ามาพบกับลิลีลิลีก็พยายามยิงอาวุธมหาปลัยใส่วิชั่นซึ่งมันก็คือฝ่ามือเสริมพลัง ลิลีไม่มีโอกาสทดสอบอาวุธทำก็แบบเร่งๆไม่รู้จะใช้จริงได้ไหมวิชั่นได้ลอยเข้าไปเพื่อจัดการกับลิลีตามคำสั่งของเบก ไอ้บ้าเอ้ยช่วยยิงให้กับฉันทีสิไอ้ฝ่ามือบ้าช่วยยิงออกให้หน่อย ทุกคนได้เข้ามาหลังจากนั้นและเห็นว่าวิชั่นถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้ว มองดีใจมากการที่พวกเราจัดการกับวิชั่นซึ่งมันเปรียบเสมือนกับเครื่องขยายภาพลวงตาให้กับเบคในเมื่อเบคไม่มีวิชั่นคอยขยายสัญญาณให้งานนี้การจัดการกับเบคมันก็ไม่ใช่เรื่องยากในนั้นยิงก็บอกข่าวร้ายกับทุกคนวิชั่นถูกจัดการก็จริงแต่ฝ่ายต่อต้านของพวกเราก็ถูกจัดการจนหมดเราจะเอากำลังไปจัดการกับเบคยังไง ลิลีเมื่อได้ยินยานหญิงพูดแบบนั้นเธอก็บอกว่าไม่ต้องกังวลขอเวลาให้เธออีกสักนิดเธอจะสร้างอาวุธชิ้นใหม่เพื่อช่วยทุกคนจัดการกับเบคเอง ต่อจากนั้นวองก็จัดการเผาเรือไททานิกเพื่อส่งวิญญาณให้กับฝ่ายต่อต้านที่ยอมเสียสละชีวิตในการต่อสู้ให้ไปสู่สุคติ ลิลีและทุกคนต่างโศกเศร้าหลังจากนั้นลิลีได้คิดหากพวกเราจะจัดการกับเบคและระบบเครือข่ายภาพลวงตาของมันเราจะต้องจัดการกับระบบนาโนไนท์ที่เบคใช้หลอกลวงผู้คนหากพวกเราจัดการกับระบบนาโนไนท์ของเบคได้เบคจะไม่มีพลังไปสร้างภาพลวงตาหลอกผู้คนได้อีกว่าแล้วลิลีก็ใช้ร่างของวิชั่นเอามาสร้างเป็นเกราะเหล็กเซนตินอยแบบใหม่เกราะเหล็กที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ทุกระบบประสาทของลิลีได้เชื่อมโยงกับวิชั่นลิลีสามารถพุ่งผ่านวัตถุใดๆก็ได้ลิลีจะใช้เกราะนี้เข้าควบคุมระบบภาพลวงตาของเบคและจัดการสยบเบคให้ได้ ทันทีที่พวกของลิลีบุกเข้ามาในเขตของเบคอาวุธต่อต้านก็ถูกยิงเข้าโจมตีพวกของลิลีทันทีลิลีได้นำทางทุกคนด้วยพลังของเกาะวิชั่นทำให้ลิลีได้เห็นว่าสิ่งไหนจริงสิ่งไหนลวง อาวุธที่ยิงออกมามากมายไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นของจริงหมดบางอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาที่เบคสร้างมันขึ้นแต่สุดท้ายลิลีก็ไม่รอดลิลีและเรือเหาะถูกยิงตกจนร่วง แต่ว่าต่อจากนั้นหนานหญิงก็ปลุกลิลีให้ขึ้นมาเธอบอกว่าตอนนี้ยังโชคดีกองกำลังฝ่ายต่อต้านที่ยังเหลืออยู่ได้มาช่วยก่อกวนกองกำลังของเบคเอาไว้เพื่อให้ลิลีได้มีเวลาไปจัดการกับเบคอาชญากรจอมลวงโลกลิลีขอโทษหนานหญิงที่เกาะวิชั่นของเธอยังไม่สมบูรณ์มันยังมีข้อผิดพลาด หนานหญิงก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเธอจะนำทางลิลีไปยังศูนย์บัญชาการของเบคด้วยตัวของเธอเอง หนานหญิงอ้างว่าเธอรู้ทางเข้าออกที่นี่เป็นอย่างดี ต่อจากนั้นหนานหญิงก็นำทางลิลีแอบเข้ามาด้านในสุดของศูนย์บัญชาการของเบคหนานหญิงบอกว่าเธอพาลิลีมาได้ไกลเท่านี้ต่อไปลิลีจะต้องบุกเข้าไปเอง ลิลีได้เจาะเข้าไปในระบบนาโนไนท์ที่ใช้สร้างภาพลวงตาแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรลิลีถูกภาพลวงตาของเบคหลอกทุกอย่างในนี้รวมไปถึงหนานหญิงด้วยล้วนแต่เป็นภาพลวงตาที่เบคสร้างมันขึ้นเพื่อล่อให้ลิลีเข้ามาในนี้เอง ซึ่งแท้จริงแล้วที่นี่มันก็คือคุกลิลีมาติดคุกของเบคโดยที่เบคไม่ต้องออกแรงไปจับลิลีให้มันเสียเวลา ต่อจากนั้นเบคก็เริ่มพูดว่าลิลีไม่ต้องไปเสียเวลาตามหาระบบภาพลวงตาอะไรทั้งนั้นเพราะระบบลวงตาทั้งหมดที่คนทั้งโลกได้เห็นมันมาจากตัวของเบค ไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นเลยเพราะเบคได้อัปโหลดนาโนไนท์ใส่ไว้ในร่างของตัวเองทั้งหมดหากจะจัดการกับระบบภาพลวงตาทางเดียวนั่นก็คือเบคจะต้องตาย แล้วก็วิชั่นที่ลิลีสร้างขึ้นมีหรือเบคจะไม่รู้เบคก็รู้และเบคก็เป็นคนเปิดระบบวิชั่นให้ลิลีใช้เองเบคทำมันได้เพราะเบคเป็นคนสร้างวิชั่น แต่เบคก็ไม่คาดฝันว่าการสร้างเกาะของลิลีมันเกินความคาดหมายของเบคไปมากเบคไม่คิดว่าเกาะวิชั่นจะมีประโยชน์อะไรมากขนาดนี้มันอาจจะต่อลมหายใจของเบคต่อไปถึงเวลาแล้วที่เบคจะต้องย้ายร่างไปอยู่ในร่างเกาะของวิชั่นที่มีลิลีเป็นคนสวมใส่ถึงเวลาเปิดระบบเชื่อมโยงร่างเชื่อมโยงประสานร่างให้กลายไปเป็นหนึ่งเดียวข้าจะไปอยู่ในนั้น
That's the thing about connections. They go.
ทันทีที่การเชื่อมร่างเกิดขึ้นไม่ใช่เบคที่เชื่อมต่อแต่ลิลีก็เชื่อมต่อมายังเบคเมื่อพลังลิลีกลับมาลิลีก็ต่อยเบคจนหน้าหงายเบคเองก็สวนกลับด้วยพลังนาโนไนท์ภาพลวงตาเช่นเดียวกันลิลีต่อยเข้าที่เบคยังไงทุกร่างก็เป็นเพียงร่างปลอมของเบค เบคหายตัวอย่างกับมายากลก็บอกเพียงเหตุผลเดียวของการที่เขาอยากจะครองโลกเพียงเพราะเขาอยากจะเอาชนะในชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิดของเบคเบคขอได้ลิ้มลองรสชาติรสชาติของชัยชนะสักครั้งก่อนตายก็ยังดี ต่อจากนั้นเบคก็บอกว่าถ้าลิลีอยากจะเห็นความจริงเบคก็จัดให้ได้ภาพเพื่อนๆของลิลีหนานหญิงวองวาคิลี่และโอโคเย่ทุกคนล้วนตายไปหมดแล้วโลกนี้ลิลีไม่เหลือใครความตายคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลิลี ว่าแล้วเบคก็ใช้พลังดึงเกาะวิชั่นจากร่างของลิลีมาสร้างเป็นร่างใหม่ให้กับตัวเอง ทันทีที่ The Watcher ที่ตามดูเหตุการณ์ของลีลีทั้งหมดเขาชักจะเริ่มทนไม่ได้คนดีๆจะต้องมาตายอะไรแบบนี้ The Watcher เริ่มกระซิบเบาๆเพื่อให้กำลังใจลีลีสู้สิลีลีลุกขึ้นมาสู้เดี๋ยวนี้ลีลีเธอจะต้องสู้ให้ได้ กำลังใจเพียงน้อยนิดแค่เพียงลมหายใจแผ่วๆของ The Watcher ก็ทำให้ลีลีลุกขึ้นมายืนหยัดต่อสู้กับเบค ลีลีเริ่มดึงพลังนาโนไนท์และเกาะวิชั่นจากร่างของเบคกลับมาที่ร่างของเธอลีลีได้พุ่งผ่านร่างของเบคและดึงเอานาโนไนท์ที่เหลืออยู่เพียงเฮือกสุดท้ายในชีวิตของเบคเอามาไว้ที่ร่างของเธอจนได้ เบคได้บอกลีลีว่าเธอจะทำอะไรได้ในเมื่อทุกคนต่างมีความสุขกับภาพลวงตาความลวงเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบที่สุดเธอจะเอามันไปทำไม ลีลีก็เลยตอบเบคว่าในเมื่อนายมอบความลวงให้กับทุกคนฉันจะมอบความจริงความจริงที่ทุกคนเชื่อว่าจักรวาลแห่งนี้แม้เลวร้ายขนาดไหนก็ย่อมมีความหวัง ผู้คนจากทั่วโลกหลังจากนั้นก็เริ่มตาสว่างทุกคนต่างทำลายข้าวของที่หลอกลวงของเบคเบคขาดใจตายไปเองในทันที บัดนี้ได้เกิดซูเปอร์ฮีโร่หน้าใหม่ลิลีวิชั่นผู้มอบความจริงและความหวังให้กับจักรวาล แต่ว่าท้ายที่สุดข่าวร้ายก็เริ่มมาหา The Watcher เมื่อสิ่งที่เขาทำมันมากกว่าการเฝ้าดูสภาของเรา The Watcher จะจัดการกับเขายังไง นี่แหละครับปมใหญ่เริ่มตามมาแล้วครับเพื่อนๆจะไปกัน